สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการจัดห้าอันดับมอน ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็ชื่นชอบอยากจะเผยแพร่นะครับ จริงๆมีมอน เกมเนี่ยคือมีมอนเป็นเขาเรียกว่ามีมอนเป็นร้อยเป็นพันมอนเลยนะครับ ที่อ่าน่าเล่นน่าสนใจ แต่ทีเนี้ยผมเจออยู่แค่นี้ผมก็เลยอยากจะลองจัดอันดับห้ามอนนี้ขึ้นมา ก็อาจจะมีบางมอนที่แบบไม่ถูกใจคนแล้วก็บางมอนที่แบบโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ ก็เวลาในคลิปเนี่ยอาจจะพูดติดขัดนิดนึงก็ว่าผมไม่มีสคริปต์ผมด้นสดเลยนะครับนะเอาจากความรู้สึกที่อ่าลองเล่นมานะครับ แล้วก็เอามาลองพูดดูนะครับนะถ้าผิดตรงไหนฝากติชมด้วยกันครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเลยครับ โอเค ไป โอเคครับ เรามาเจอกับมอนอันดับที่ห้ากันเลยนะครับอ่าอันดับที่ห้าผมยกให้เป็น The Rose ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็มันจะเขียนว่า The Rose of ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ถามว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากปกติเท่าไหร่หรอก แต่ความคิดผมเหมือนเขาจะเพิ่มทรัพยากรเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับ อืมเหมือนเหมือนเหมือนเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ คืออ่าความสามารถพิเศษของมอนเนี่ยคือเขาเพิ่มโฟกัสมาครับ โฟกัสแต่ละประเทศอะไรเงี้ยเห็นปะ ก็อย่างเช่นของไทยที่ผมอ่าได้ทำอยู่ตอนนี้ก็คือมันจะมีโฟกัสมากขึ้น มี buff buff อ่า buff ต่างๆของประเทศได้มากขึ้น มีสายให้ไปได้มากขึ้น จะเป็นสายฟาสซิสต์ฝ่ายประชาประชาธิปไตยหรือสายกษัตริย์ก็มีนะครับ เราจะเป็นเล่นเป็นรอรอเจ็ดก็ได้นะครับ ก็ไปได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นจอมพลปให้จอมพลปขึ้นมาก็ได้นะ หรือจะดูอย่างประเทศอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่นประเทศอ่าที่ไม่มีโฟกัสนะครับ แล้วมาลองดูมันก็มีโฟกัสเพิ่มขึ้นมานะครับนะ บางประเทศแต่ส่วนใหญ่คือมีโฟกัสขึ้นมาทั้งนั้นครับนะ นี่ครับนะโฟกัสก็มาทั้งนั้นเลย นะครับนะก็ ใครที่แบบอยากลองประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แบบว่าไม่ได้อยากไม่ได้อยู่ติดกรอบกรอบเดิมอ่ะอยากลองอะไรที่มันใหม่ๆ ผมแนะนำมอนนี้เลยครับ The Road ห้าสิบหก นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในมอนที่สี่เลยครับ โอเคครับ เรามาอยู่กับมอนที่สี่นะครับ มอนที่สี่เนี่ยผมขอยกให้มอนซอมบี้แล้วกันนะครับ ก็ใครที่อยากลองประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ก็แบบว่าเราคือเวลาเราเล่นเกมเนี้ยเราจะจินตนาการว่า คือเป็นกองกำลังทหารกองหนึ่งตีกับอีกกองหนึ่งใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมอยากให้พวกคุณเนี่ยได้มาลองจินตนาการว่า ถ้าเกิดว่ามนุษย์ตีกับซอมบี้ล่ะ จากที่ว่าฮิตเลอร์จะตีฝรั่งเศสอ่าในปีสามเก้าอาจจะเปลี่ยนไปใหม่ก็ได้ครับ โดยมีซอมบี้เข้ามานะครับ ก็ เริ่มมาเนี่ยซอมบี้ก็โหดครับนะโหดมีกองกำลังอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่าแนะนำสำหรับเด็กใหม่ครับ เด็กใหม่ที่แบบยังไม่ชินทางด้านกองกำลังหรือทางด้านกองทัพเนี่ยผมแนะนำมอนนี้เลยนะครับนะมอนนี้น้อยมากใช้พื้นที่น้อยมากครับนะโรงงานไม่จำเป็นครับ เริ่มมามีปืนให้เริ่มมามีปืนให้ตองเก้าครับ ก็คือตองเก้าเลยนะฮะ แล้วผมจะลองรันเกมให้ดูนะครับ นะ โอเค ก็เราเป็นเอาง่ายๆคือเราอ่ะเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกแน่ๆนอนๆครับนะ โอเค เดี๋ยวลองดู นะครับ เห็นไหมครับ ปืนตองเก้าครับ อันนี้ผมไม่ได้โปรหรืออะไรเลยนะนะ แล้วเรามีพวกของเราอีกพวกหนึ่งก็คืออยู่ทางด้านอเมริกานะครับทวีปอเมริกานะครับ นี่ก็คืออีกพวกหนึ่ง นะครับนะ ปืนเปิดไม่ต้องผลิตครับ มาถึงมีตองเก้าครับ อ่า อยู่ที่ว่าคุณจะยึดโลกได้ไหม หรือคุณจะไปเป็นฝ่ายป้องกันมวลมนุษยชาติ อ่า ลิ้นพันไปแล้วนะครับนะ หรือคุณจะเป็นฝ่ายซอมบี้เพื่อฆ่าล้างพาล้างบางมนุษย์นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่คุณละ ก็โอเค เดี๋ยวไปเจอกันต่อครับสำหรับ mod ที่สามเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ mod ทั้งหมดไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่กับ mod อันดับที่สามนะครับ ซึ่งให้ผมอ่านชื่อ ผมก็คงอ่านชื่อไม่ออกอยู่ดีนะครับ อาจจะมีคนถามว่าพี่ทำไมไม่เอาไปแปลภาษา ผมว่าคุณฟังจากผมเอาดีกว่า ในขณะที่คุณศึกษาว่าสงครามโลกจบ สงครามเย็นเกิด แล้ว ประมาณว่าไม่มีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งชนะ แล้วถ้าเกิด ในประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่ แล้วเกิดว่าคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายชนะล่ะ ประเทศจะเป็นไง โลกจะเป็นไง mod นี้ตอบโจทย์คุณได้ครับ ก็ โลกก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะปัจจุบันก็อย่างที่ผมได้ stream ไปนะครับ ทั้งโลกกลายเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ก็จะมีก็ไม่เชิงคอมมิวนิสต์ทั้งหมดหรอก แต่คือยุโรปทั้งหมดเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมดครับนะ mod นี้ก็ ถามว่าเสถียรภาพถือว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะ เราจะเล่นเป็นประเทศในในใน อี ยู หรืออ่าไม่ใช่ดิ เราจะพูดว่า อี ยู ไม่ได้ เราจะเล่นประเทศในยุโรปแล้วประกาศเอกราชขึ้นมา หรือเราจะเล่นเป็นเยอรมัน แล้วก็กอบกู้อ่าออกกอบกู้ระบบเผด็จการขึ้นมา หรือจะกอบกู้ระบบอะไรก็แล้วแต่ mod นี้ตอบโจทย์คุณได้ครับ และ mod นี้เริ่มในปี สองพันสิบ ครับ ทางด้านพวกเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยจะไปไกลหน่อย อย่างเช่น อันเนี้ยอันเนี้ยฟาร์มาสถูกไหมฟาร์มาส จี สอง สกาเงี้ยครับนะ คือพวกเทคพวกรถทงรถถังอะไรเงี้ยจะไปไกลหน่อยครับนะ ผมแนะนำให้เล่นเลย mod นี้เป็น mod ที่ คือเป็น mod ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า ประทับใจมากประทับใจมากกว่า mod ในปัจจุบันที่อ่าเป็น สองพันยี่สิบ อีกครับ mod นี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อาจจะพูดไม่เยอะ แต่ให้ทุกคนไปลองเองดีกว่า รับรองว่าจะมันแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อ mod ที่สองเลยครับ โอเคครับ เรามาอยู่กับ mod ที่สองนะครับ ก็ลองคิดสภาพดูถ้าเกิดว่ามนุษย์รบกันจน มนุษย์ก็รบกันไปปกตินะครับนะ พอเวลาผ่านไปจนปีคศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มีมนุษย์ต่างดาวได้เข้ามาบุกโลกเรา ก็ทำให้มนุษย์โลกเราตายไปเยอะนะครับ ทีนี้ เราจะต่อกรกับมนุษย์ ต่างดาวยังไง ซึ่ง mod นี้ก็ตอบโจทย์คุณอีกแล้วครับนะ ก็เราจะเล่นเป็นมนุษย์ก็ได้ หรือเราจะเล่นเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะครับ มนุษย์ต่างดาวก็ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ จะถามว่ามนุษย์ต่างดาวมันก็ไม่เชิงมันอยู่ที่อ่านิยามของคนที่จะมองว่า mod นี้มันเป็น mod ออกเป็นออกไปแนวทางไหนนะครับนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็น mod ต่างดาวนะครับ แบบว่ามีต่างดาวมาบุกโลกมีอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็อีกคนหรือจะมองไปอีกแบบก็ได้ก็คือหายนะวันสิ้นโลกนะครับ อาจจะมีเกิดด้วยกัมมันตรังสีอ่ากัมมันตรังสีของนิวเคลียร์อะไรเงี้ยทำให้โลกมันกลับไปสู่ยุคแบบที่แบบว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีปืนมีอะไรอยู่เงี้ยนะครับ เป็นรุ่นเป็นเป็นแบบคล้ายๆกับไปยุคก่อนนะครับเห็นไหม ยังใช้ทอมสันอะไรพวกนี้อยู่เลยนะครับ หรือผมเข้าใจผิด หรือมันกลับไปยุคอนาคตอะไรงี้ก็ อะไรก็อย่างนี้ก็อยู่ที่คุณจะมองนะครับ ก็ อยากให้ไปลองเล่นดู ถามว่ามันมันแน่นอนครับ mod นี้ ผมก็เล่นอยู่ตลอดเลยนะ ก็ คือมันก็เป็นการฝึกไปได้อย่างหนึ่งนะ ฝึกอะไรหลายอย่างนะครับ ก็เนี่ยบางคนเบื่อที่แบบว่าโอ้โหต้องเอาประเทศใหญ่ชนกับประเทศใหญ่ หรือแบบว่าโอ้โหประเทศแม่งประเทศเราเล็กนิดเดียวไปเจอประเทศใหญ่เงี้ยจะเอาอะไรไปสู้วะก็ mod นี้ประเทศเล็กๆเยอะแยะเลย คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ผลประโยชน์ให้ประเทศคุณเริ่มกลับไปใหญ่ทีนี้คุณจะไปตีกับประเทศใหญ่ๆเขาก็มีครับนะอยู่ที่ตัวคุณแล้วครับว่าจะทำให้ mod นี้หรือการเล่นของคุณออกไปในแนวแบบไหนโอเคครับ mod นี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมเดี๋ยวไปเจอกัน mod สุดท้ายครับ mod ที่หนึ่ง โอเคครับ ก็ mod สุดท้ายพวกคุณน่าจะรู้กันละเนาะหลายคนเนี่ยอาจจะเบื่อที่แบบว่าเล่นแต่อยู่ในกรอบแบบเดิมๆหรือแบบเล่นในสมรภูมิเดิมๆหรือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเราก็พอจะเดากันออกละว่ามันจะออกไปแนวไหนออกไปทางไหนแต่ทีนี้ผมก็อยากจะมีข้อเสนอมาเหมือนกันก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับก็ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งฝ่ายมหาอำนาจกลางเป็นฝ่ายแพ้ใช่ไหมแต่ทีนี้ คุณอยากจะ ปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์นิดหน่อยอาจจะทำให้ฝ่ายฝ่ายมหาอำนาจกลางได้กลับมายิ่งใหญ่หรือคุณอาจจะแบบทำให้ประเทศประเทศหนึ่งที่ไม่มีบทบาทในประวัติศาสตร์นั้นๆเลยทำให้มีประวัติศาสตร์เอ่อทำให้มีประวัติศาสตร์เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ mod นี้ตอบโจทย์ได้ครับก็คือ mod สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เราจะจำลองเป็นประเทศประเทศไหนก็ได้ครับนะจะเป็นอ่าเยอรมัน The Empire หรือจะเป็นออสเตรียฮังการีหรือจะเป็นฝรั่งเศสก็ได้ครับนะ mod นี้ก็ยังเป็น mod เป็น mod ที่หนึ่งในดวงใจผมอยู่ดีเพราะว่าไหนจะเรื่องทรัพยากรเนี่ยที่มีเพิ่มเข้ามาแล้วก็ คือเพิ่มเข้ามาเยอะก็คือไทยก็เพิ่มนะครับนะก็คือไทยก็ใหญ่ได้แน่นอนนะครับนะทรัพยากรเนี่ยมีไม้เข้ามาแล้วก็ การผลิตการวิจัยอะไรเงี้ยมีเยอะนะครับแล้วก็ mod เนี้ยมันสามารถเล่นได้สูงสุดไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยเราเริ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก็กี่ปีก็ลองบวกกันไปดูครับนะเริ่มจากปืนแรกๆเลยครับเป็นพวกอย่าปืนแบบยิงทีนึงคือชักชักเป็นชั่วโมงอ่ะนะคือยิงไปแล้วนัดหนึ่งอีกสิบวันถึงใส่กระสุนได้อะไรเงี้ยครับนะก็ลองมาเล่นดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็โอเค ทั้งหมดห้า mod ก็มีเท่านี้อันนี้คือ mod ที่ผมชื่นชอบเท่านั้นนะโอเคครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ดูไปแล้วทั้งหมด ห้า มอน ผมก็อันนี้เป็นมอนที่ส่วนตัวที่ผมชอบ แล้วก็อยากจะแบ่งปัน แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ความรู้ผมก็ไม่ได้แน่นเรื่องมอนเนี่ย อย่างเช่น ห้า มอนเนี่ยอาจจะมีใครคนหนึงอาจจะช่ำช่ำชองเรื่องมอนไหนมอนหนึ่งอันเนี้ยเรื่องผมอาจจะพูดผิดอันนี้ขออภัยด้วยนะครับนะ อันนี้คือตามความเข้าใจของผมล้วนๆนะครับ ถ้าอยากให้มีอีก คอมเมนต์ว่าขออีก อ่า จะเป็นห้ามดับมอนห้ามดับเกม ห้ามดับเฉพาะเกมในประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าอยากให้มีอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ หรืออยากให้มีก็กดไลค์ครับ เหลือไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโอเคครับ ก็มอนสุดท้ายพวกคุณน่าจะรู้กันละเนาะ หลายคนเนี่ยอาจจะเบื่อที่แบบว่าเล่นแต่อยู่ในกรอบแบบเดิมๆ หรือแบบเล่นในสมรภูมิเดิมๆ หรือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เราก็พอจะเดากันออกละว่ามันจะออกไปแนวไหนออกไปทางไหน แต่ทีนี้ผมก็อยากจะมีข้อเสนอมาเหมือนกันก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ก็สงครามโลกครั้งที่หนึ่งฝ่ายมหาอำนาจกลางเป็นฝ่ายแพ้ใช่ไหม แต่ทีนี้คุณอยากจะอ่าปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์นิดหน่อย อาจจะทำให้ฝ่ายฝ่ายมหาอำนาจกลางได้กลับมายิ่งใหญ่ หรือคุณอาจจะแบบทำให้ประเทศประเทศหนึ่งที่ไม่มีบทบาทในประวัติศาสตร์นั้นๆเลยทำให้มีประวัติศาสตร์เอ่อทำให้มีประวัติศาสตร์เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ มอนนี้ตอบโจทย์ได้ครับ ก็คือมอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เราจะจำลองเป็นประเทศประเทศไหนก็ได้ครับนะ จะเป็นอ่าเยอรมัน The Empire หรือจะเป็นออสเตรียฮังการีหรือจะเป็นฝรั่งเศสก็ได้ครับนะ มอนนี้ก็ยังเป็นมอนเป็นมอนที่หนึ่งในดวงใจผมอยู่ดี เพราะว่าไหนจะเรื่องทรัพยากรเนี่ยที่มีเพิ่มเข้ามาแล้วก็คือเพิ่มเข้ามาเยอะ ก็คือไทยก็เพิ่มนะครับนะ ก็คือไทยก็ใหญ่ได้แน่นอนนะครับนะทรัพยากรเนี่ยมีไม้เข้ามา แล้วก็การผลิตการวิจัยอะไรเงี้ยมีเยอะนะครับ แล้วก็มอนเนี่ยมันสามารถเล่นได้สูงสุดไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยเราเริ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก็กี่ปีก็ลองบวกกันไปดูครับนะ เริ่มจากปืนแรกๆเลยครับ เป็นพวกแบบปืนแบบยิงทีนึงคือชักชักเป็นชั่วโมงอะนะ คือยิงไปแล้วนัดหนึ่งอีกสิบวันถึงใส่กระสุนได้อะไรเงี้ยครับนะ ก็ลองมาเล่นดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็โอเค ทั้งหมด ห้า มอนก็มีเท่านี้ อันนี้คือมอนที่ผมชื่นชอบเท่านั้นนะ โอเคครับ